สวัสดีเจ้า อันนี้จะเป็นตัวมายองเนสนะเจ้า ก่อนใส่ถุงเขาก็คนให้เขาเข้ากันหน่อยนะเจ้า แล้วก็ใส่ไปในถุงแล้วก็มัดปากเขาให้เรียบร้อยนะเจ้า เวลาใช้งานจะง่ายหน่อยนะ อ่ะตัวนี้จะเป็นขนมปังก็ย่างเขาหน่อยนะเจ้า ย่างเสร็จก็ใส่จานไว้เลยนะเจ้า อันนี้จะเป็นไข่นะเจ้า ใส่ซีอิ๊วไปหน่อยนึง แล้วใส่น้ำมันลงในกระทะนะเจ้า แล้วก็เอาไข่ตีลงไปใส่ลงไปเลยนะเจ้า อ่า เดี๋ยวไข่ได้แล้วเดี๋ยวเขาก็เอาเขามาใส่ไว้ในถ้วยเหมือนเดิมนะเจ้า นี่นะเจ้าไข่เสร็จแล้ว อันนี้จะเป็นตัวมายองเนสนะเจ้าที่ เขามัดปากถุงไว้นะเจ้า อ่า ตัวขนมปังนี่เขาค่อนข้างจะใหญ่นะเจ้า เขาก็ตัดเขาเป็นสองแผ่นนะเจ้าไม่ต้องขาดก็ได้นะเจ้าเป็นนี่นะเจ้า อ่ะ อันดับแรกเดี๋ยวเขาก็จะเอาตัวมายองเนสนี่นะเจ้าใส่ลงไป ใส่มากใส่น้อยก็แล้วแต่นะเจ้า ชอบมากก็ใส่มาก ชอบน้อยเขาก็ใส่น้อยนะเจ้า แล้วก็ใส่ไข่ลงไป ตำบลไข่เขาก็ใส่มายองเนสไปแหมนะเจ้า อ่า นี่ง่ายๆอิ่มได้นะเจ้า ถ้ามีผักก็ใส่ผักได้นะเจ้า อันนี้มันมีเจ้าก็เลยไม่ได้ใส่นะเจ้า มีแต่ไข่เขาก็ใส่แต่ไข่เนาะ แล้วก็กินให้ดูเลยนะเจ้า ง่ายๆเลยนะเจ้า แบบนี้เลยนะเจ้า